ดูที่เรื่องของการปราบปรามอาวุธสงครามกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจัดพิธีหลอมทำลายอาวุธปืนของกลางที่คดีสิ้นสุดแล้วตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปี 2556 หลังจากที่มีการเก็บเอาไว้นานถึง 13 ปี ซึ่งถือว่าการทำลายอาวุธครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุด โดยจุดประสงค์ของการทำลายอาวุธปืนค่ะ ก็เพื่อเป็นการสนองนโยบายของคสช.ที่ป้องกันการที่มีการนำปืนเถื่อน และนำมาใช้ในการก่อเหตุในคดีอาชญากรรมมากที่สุดไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
อาวุธปืนของกลางที่ดำเนินคดีจนถึงที่สุดถูกนำมาใส่เตาหลอมเพื่อทำลายที่โรงงานหลอมเหล็กบริษัทกรุงเทพผลิตเหล็กจำกัดจังหวัดสมุทรปราการเป็นมาตรการทำลายของกลางที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำมาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธปืนเหล่านี้ถูกลักลอบนำมาใช้ก่อเหตุอาชญากรรมอีกในภายหลัง การหลอมทำลายอาวุธปืนครั้งนี้เป็นการทำลายของกลางที่ใหญ่ที่สุดเนื่องจากใช้วิธีการหลอมทำลายด้วยความร้อนโดยอาวุธปืนของกลางที่นำมาทำลายครั้งนี้เป็นของกลางที่ยึดได้จากคดีต่างๆตั้งแต่ปี 2543 ถึงปี 2556 รวมเวลากว่า 13 ปีโดยแบ่งเป็นอาวุธปืนยาว 12,400 กระบอกปืนสั้นซึ่งรวมถึงปืนปากกาจำนวน 21,950 กระบอกรวมอาวุธปืนที่นำมาทำลายทั้งสิ้น 34,350 กระบอกสำหรับขั้นตอนในการนำอาวุธปืนของกลางมาทำลายเริ่มต้นตั้งแต่การตรวจนับอาวุธของกลางขั้นตอนการบรรจุอาวุธปืนของกลางที่จะทำลายขั้นตอนการเคลื่อนย้ายอาวุธปืนของกลางขั้นตอนการทำลายอาวุธปืนของกลางจะใช้แม่เหล็กทำการดูดอาวุธปืนลงในถังโลหะก่อนเคลื่อนย้ายไปยังเตาหลอม ซึ่งเหตุผลสำคัญที่ต้องใช้มาตรการถึง 4 ขั้นตอนก่อนนำปืนไปทำลายเพื่อให้สังคมมั่นใจว่าอาวุธปืนทุกกระบอกจะไม่มีเล็ดลอดออกไปก่อนที่จะทำลายเพื่อความโปร่งใส
การมาทำลายอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ปราศจากข้อสงสัยนะครับ เพราะมันหลอมละลายไปเลยนะครับ เดิมทีนั้นเราก็พยายามไปหาโรงหล่อปรากฏว่ามันได้โรงหลอมเล็กๆ ซึ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยกระบวนการมันก็อาจจะไม่ชัดเจนนะฮะแล้วก็อาจจะมองว่าไม่โปร่งใส
การหลอมทำลายอาวุธปืนของกลางดังกล่าวนอกจากจะเป็นการป้องกันไม่ให้มีการนำอาวุธดังกล่าวมาหมุนเวียนใช้งานโดยเฉพาะการก่อเหตุอาชญากรรมหรือปืนเถื่อนซึ่งเป็นการสนองนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.แล้วเหล็กที่ได้จากการหลอมจะนำไปบริจาคให้กับวัดเพื่อก่อสร้างสาธารณสถานต่างๆซึ่งเป็นการนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้กับสังคม
ยังดำรงความเข้มข้นโดยเฉพาะเป็นนโยบายของคสช.อยู่แล้วนะครับ ท่านหัวหน้าท่านก็กำชับมานะครับ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ถือว่าเป็นภารกิจหลักสำคัญนะครับ ที่จะทำไงก็ตามเนี่ยที่จะลดปริมาณของอาวุธที่ผิดกฎหมายนะครับ ในประเทศเราให้ได้มากที่สุด
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกจังหวัดจัดทำทะเบียนปืนของกลางเพื่อความเป็นระเบียบ ซึ่งหากพบว่าคดีถึงที่สุดแล้วก็จะให้แต่ละจังหวัดทำลายของกลางด้วยวิธีการหลอมทุกปี เพื่อไม่ให้มีการเก็บอาวุธดังกล่าวเอาไว้เหมือนที่ผ่านมา